การเล่นต่อสู้กันได้นะครับ ครับ เดี๋ยวได้ชมนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นการรำไหว้ครูซึ่งก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราตั้งแต่สมัยอดีตนะฮะท่านจะสังเกตว่าแต่ละคนก็รำไม่เหมือนกันท่าทางการรำนะฮะฝ่ายหญิงก็จะรำอีกแบบหนึ่งฝ่ายชายทั้งสองคนนะฮะดาบสองมือนะครับกับดาบ เดียวเนี่ยนะครับก็จะรำไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากรำไหว้ครูแล้วก็จะมีการ รำเขาเรียกว่า ท่านี้ก็คือการโยนแกลงหรือเดินแกลงนะฮะจะดูท่าทีกันว่า เขาจะมีท่าทียังไงในการต่อสู้กันนะฮะผู้ต่อสู้จะมายังไงนะฮะจะมีชั้นเชิงอะไรก็จะดูกันตอนนี้แหละครับก่อนที่จะต่อสู้กันนะครับ เยาวชนชุดนี้ใช้เวลาว่างหรือช่วงหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วก็ปิดภาคเรียนนะฮะเขาจะมาทำการฝึกซ้อมกันอยู่ที่แถวเมืองไทยเนี่ยนะฮะผมในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนมาจากกรุงเทพนะฮะสำนักดาบศรีไตรรัตน์เรานะครับ ลื่นนะฮะพื้นลื่นนะครับ นี่เราใช้ดาบนะฮะเป็นดาบ แหวกกว้างนะครับ นี่จะเป็นการต่อสู้ที่ผู้หญิงต้องใช้ชั้นเชิงและไหวพริบนะฮะดูว่าเขาใช้ชั้นเชิงยังไงที่จะต่อสู้กับผู้ชายสองคนได้ นะฮะเจ็บนะฮะเจ็บจริงๆนะครับ ครับนี้ก็จะใช้นะฮะ ชั้นเชิง ผู้ชายถึงสองคนตัวใหญ่ๆไม่ต้องเอาให้ชนะที่ครับเตะเข้าก้านคอไปเลยนะครับมีศอกกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเข่าลอยไปครับ ศิลปะมวยไทยนะฮะผู้หญิงไทยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ต้องครบทุกอย่างนะครับเข้าไปกันนะครับ อันนี้เตะเข้าไปครับเตะเข้าไปที่หน้าอกนะครับอันนี้ขึ้นมาแล้วครับท่าทางยังเป๋ๆอยู่นะครับ ถีบเหมือนกันนะครับเข้ามาแล้วทำไงฮะจระเข้ฟาดหางเข้าไปครับจระเข้ฟาดหาง พื้นลื่นไปนิดนึงนะครับ อ่านี่ถูกล็อกคอนี่ฮะท่าที่จะทำให้หลุดจากล็อกได้ก็คือต้องหงายไปข้างหลังนะครับอ่าก็เป็นหญิงไทยเราที่มีไหวพริบเฉลียวฉลาด ดูที่เขาว่าจะสู้ได้ไหมแล้วจะฆ่าฆ่าศึกทั้งสองคนได้ยังไง นี่ครับทีเดียวเลยนะฮะเห็นไหมฮะสองเด้งเขาเรียกสองเด้งครับ เข้าไป